รวมเลขเด็ดเลขมาแรงทั่วไทยงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 สรุปเลขเด็ดเลขมาแรงจากทั่วไทย รวมเลขจากทุกสำนักเลขเส้นหวยเลขตรุษจีนเลขคำชะโนดงวด 16 กุมภาพันธ์ 2567 1 สายมูหน่อพญานาคจากสวนอินทผลัมไร่ดัง 170719 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สวนอินทผลัมไร่ดังบ้านจระเข้หินตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยหน่ออินทผลัมรูปทรงแปลกตามองแล้วคล้ายเศียรพญานาคเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากซึ่งนายด้วงดังใหม่เจ้าของสวนบอกว่าในช่วงที่อินทผลัมได้มีการแทงหน่อนั้นจะมีบางส่วนที่ติดมากับกาบใบมากเกินไปจนทำให้หน่อนั้นเบียดกับลำต้นและเสียทรงเกิดเป็นรูปร่างต่างๆอย่างที่เห็นซึ่งปีนี้มีหน่ออินทผลัมที่แทงขึ้นมาใหม่ลักษณะคล้ายกับพญานาคนับร้อยตัวเลยทีเดียวทางนี้หากมองในมุมของชาวสวนถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติที่เจอได้ทั่วไปอยู่แล้วแต่บางครั้งก็มีผู้คนมาเยี่ยมชมพากันตื่นตาตื่นใจและก็นำไปตีเลขเด็ดอยู่บ่อยครั้งนายด้วงดังใหม่บอกว่าหน่ออินทผลัมบางหน่อนั้นเกิดขึ้นเบียดกับต้นแม่มากเกินไปและถูกกาบใบหนีบจนทำให้ร่างใบหงิกงอมีรูปร่างต่างๆก็แล้วแต่คนพบเห็นก็พากันจินตนาการขณะที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเห็นก็มองเป็นเรื่องแปลกก็เลยพากันไปขอหวยตามความเชื่อแล้วก็ถูกรางวัลบ้างก็มีเหมือนกันแต่ทั้งนี้เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เลข2ตัว170719เลข3ตัว107195095 2เลขเด็ดปฏิทินคำชะโนดงวด 16 กุมภาพันธ์ 2567 เลข 6 1 5 6 5 1 2 6 2 1 0 6 0 กลับมาให้ได้ลุ้นกันทุกงวดสำหรับเลขเด็ดงวดนี้อย่างเลขปฏิทินคำชะโนดงวด 16 กุมภาพันธ์ 67 โดยมีเลขมาให้เลือกหลายเลขไม่ว่าจะเป็นเลขปกปฏิทินเลขเด่นเลขท้ายหน้าตามมาดูกันเลยว่างวดนี้มีเลขอะไรน่าสนใจกันบ้าง 16 15 65 12 62 10 60 ถึงเลขจะมากชอบตัวไหนก็เลือกไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยเลข2ตัว 16 15 65 12 62 10 60 เลข3ตัว 160 556 656 3วันตรุษจีนที่ตรงกับวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 135 567 257 วันตรุษจีนพุทธศักราช 2567 ตรงกับวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ วันตรุษจีนปีมะโรง ปีงูใหญ่หรือปีมังกรทอง และเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ของชาวจีนทั่วโลก คนไทยเชื้อสายจีนก็เตรียมการจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน ส่วนใหญ่คนไทยเชื้อสายจีนก็ร่วมขอพรขอโชคขอลาภจากเทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะ ปางประทานพรขนาด 1.35 เมตร เพื่อความเป็นสิริมงคล และเสริมความมั่งคั่งร่ำรวย เลข 2 ตัว 1001671335 เลข 3 ตัว 135 567 57 4 จงอางเลื้อยเข้าบ้านมาอวยพรวันตรุษจีน 6441 641 หน่วยกู้ภัยอริโยสามัคคีนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานำกำลังออกปฏิบัติหน้าที่ในเขตรับผิดชอบและได้รับการประสานจากนางเสาแก้วเตมีศักดิ์อายุ 67 ปีอยู่บ้านเลขที่ 6/4 หมู่ที่ 1 ตำบลนาหมอศรีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาพบว่ามีงูเลื้อยเข้ามาในบ้านแล้วก็เลื้อยเข้าไปซุกอยู่ใต้ตู้กับข้าวเมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเป็นงูจงอางขนาดใหญ่ที่กำลังขดตัวอยู่ใต้ตู้กับข้าวก็เลยใช้อุปกรณ์ในการจับงูเข้าจับในทันทีใช้เวลาไม่นานนักเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับงูจงอางออกมาได้วัดความยาวอยู่ที่ 3.33 เมตรน้ำหนัก 7 กิโลกรัมชาวบ้านที่มายืนดูก็เลยเอาบ้านเลขที่ที่งูจงอางเลื้อยเข้าบ้านไปตีเลขเด็ดได้เลข 2 ตัว 33 37 64 41 เลข 3 ตัว 641 461 561 5 เก่งทัชยะแวะไหว้พระวัดตาคลีโชว์เลขธูปมงคลแฟนคลับแห่ลุ้นงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 เลข 246 เทศบาลเมืองตาคลีจัดงาน 67 ปีย้อนรำลึกรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินบ้านตาคลีและสายสัมพันธ์พันธมิตรไทยจีนโดยมีการจัดกิจกรรมย้อนรอยสืบสานเล่าขานเมืองตาคลีเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินมายังสถานีรถไฟบ้านตาคลีและตลาดบ้านตาคลีเมื่อ 7 กุมภาพันธ์ 2500 และเสด็จทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกรชาวบ้านตาคลีซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงซึ่งงานนี้เก่งทัชยะก็ได้ขับเสภาพร้อมเล่นคอนเสิร์ตในงานย้อนรำลึกรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินสถานีบ้านตาคลีซึ่งก็มีแฟนคลับส่งเสียงกรี๊ดที่ขอบเวทีโดยเก่งทัชยะก็ร่วมอวยพรตรุษจีนให้กับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนก่อนทำการแสดงและก็แวะไหว้ขอพรเสี่ยงโชคโดยการจุดธูปมงคลที่วัดตาคลีแล้วก็ถ่ายวิดีโอเลขเด็ดจากธูปมาให้แฟนๆได้ดูกันด้วยโดยปรากฏเป็นเลข 246 เลข 2 ตัว 67 09 24 46 เลข 3 ตัว 246 267 ติดตามเลขเด็ดจากเซียนหวยตารางหวยงวด 16 กุมภาพันธ์ 67 ได้ที่ iNN Lottery พร้อมตรวจผลการออกรางวัลได้ที่ตรวจผลรางวัลงวดล่าสุดได้เลย รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังอาจารย์นอตตี้แม่น้ำหนึ่งงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เลขมาแรงงวด 16 กุมภาพันธ์ 2567 เลขจากเซียนหวยหลายสำนักไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นอตตี้ดุยพรันเจ๊ฟองเบียร์แม่น้ำหนึ่งเลขดาราเลขนางงามสรุปรวมไว้ที่นี่แล้วอาจารย์นอตตี้งวด 16 กุมภาพันธ์ 2567 รัฐบาลไทยเลข 3 ตัวตรง 840638 แม่น้ำหนึ่งงวดนี้ 08 2 เลขตารางหวยงวด 16 กุมภาพันธ์ 2567 2 เลขตารางหวยงวด 16 กุมภาพันธ์ 2567 ต้องห้ามพลาดเลขตารางหวยจากอาจารย์ดัง งวดนี้จะมีเลขอะไรบ้างไปดูเลขตารางหวยงวด 16 กุมภาพันธ์ 67 เลขตารางหวยมาแรงจากอาจารย์งวด 16 กุมภาพันธ์ 67 สำหรับเลขตารางหวยจากอาจารย์ดังในงวดนี้ได้แก่ 6 3 1 0 9 5 สามารถนำไปตีเลขจับคู่เลขเพื่อใช้เป็นเลขเด็ดงวด 16 กุมภาพันธ์ได้เลย สามารถติดตามเลขเด็ดจากทั่วประเทศไทยงวดนี้ สามารถกดดูได้ที่เลขเด็ดเลขดังกับ iNN Lottery สถิติหวยย้อนหลัง 10 ปีงวด 16 กุมภาพันธ์เลขเด็ดมาแรงงวด 16 กุมภาพันธ์ 67 มาแล้วสถิติหวยเลขที่เคยออกในงวด 16 กุมภาพันธ์ย้อนหลัง 10 ปีของสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นแนวทางเลขเด็ดสำหรับหวยงวด 16 กุมภาพันธ์ 2567 พร้อมแล้วไปดูกันได้เลย งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 รางวัลที่ 1 590417 เลขท้าย 2 ตัว 80 เลขหน้า 3 ตัว 664195 เลขท้าย 3 ตัว 523377 งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 รางวัลที่ 1 098597 เลขท้าย 2 ตัว 57 เลขหน้า 3 ตัว 085644 เลขท้าย 3 ตัว 592816 งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 รางวัลที่ 1 424603 เลขท้าย 2 ตัว 39 เลขหน้า 3 ตัว 681318 เลขท้าย 3 ตัว 057817 งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2563 รางวัลที่ 1 781403 เลขท้าย 2 ตัว 94 เลขหน้า 3 ตัว 515952 เลขท้าย 3 ตัว 030918 งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2562 รางวัลที่ 1 074824 เลขท้าย 2 ตัว 56 เลขหน้า 3 ตัว 881910 เลขท้าย 3 ตัว 612879 งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2561 รางวัลที่ 1 309915 เลขท้าย 2 ตัว 39 เลขหน้า 3 ตัว 007388 เลขท้าย 3 ตัว 230748 งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2560 รางวัลที่ 1 229116 เลขท้าย 2 ตัว 14 เลขหน้า 3 ตัว 128464 เลขท้าย 3 ตัว 375953 งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2559 รางวัลที่ 1 356364 เลขท้าย 2 ตัว 98 เลขหน้า 3 ตัว 699312 เลขท้าย 3 ตัว 309535 งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2558 รางวัลที่ 1 001 864 เลข 2 ตัว 92 เลขท้าย 3 ตัว 843 103 825 392 งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2557 รางวัลที่ 1 384 245 เลขท้าย 2 ตัว 01 เลขท้าย 3 ตัว 397 530 074 521 สถิติหวยงวด 16 กุมภาพันธ์ย้อนหลัง 10 ปี มีเลขซ้ำคือเลขท้าย 2 ตัว 39 สำหรับเลขเด็ดงวด 16 กุมภาพันธ์ เลขสถิติย้อนหลัง 10 ปีก็จบไปแล้ว ใครอยากดูเลขเด็ดอื่นๆ ของงวดนี้เข้ามาดูได้เลยที่รวมเลขเด็ดจากทั่วไทย